ท่ามกลางอุปสรรคพบพันหมื่นครั้ง หวังศิษย์รักเอาอย่างดอกเหมยหนา พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา เนื่องในโอกาสประชุมธรรมสองวัน ณ พุทธสถานตระกูลคุ้มภัยเพื่อน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระโอวาทอรหันต์จี้กงวิปลาส ประทานไว้เนื่องในโอกาสประชุมธรรมสองวัน ณ พุทธสถานตระกูลคุ้มภัยเพื่อน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ ท่ามกลางอุปสรรคพบพันหมื่นครั้ง หวังศิษย์รักเอาอย่างดอกเหมยหนา อากาศหนาวเย็นยิ่งสะพรั่งบานนา กำลังใจฮึดสู้ฝ่าทุกข์นั้นไป คำนึงถึงศิษย์ยามใดห่วงใยนัก กี่คนบ้างที่ลำบากทำเบิกสร้าง กี่คนบ้างที่หลงเดินผิดทิศทาง กี่คนบ้างแจ้งกระจ่างในธรรมแท้ เราคืออรหันต์จี้กงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถาน น้อมกายเคียมคัน องค์มารดาแล้ว ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง ฮ่าฮ่า บุกเบิกสร้างสรรค์ชีวิตอันผาสุก ที่สุดคือบุญวาสนา บำเพ็ญปฏิบัติธรรมไม่ลังเลหรือหวั่นไหว ที่สุดคือเท้าเหยียบดินยืนหยัดมั่นคง สามารถรับผิดชอบต่อหน้าที่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ ที่สุดคือสัตยธรรม บาปเวรกรรมสามารถไกล่เกลี่ยสลายได้ ที่สุดคือบุญกุศลกลมกลืน สุดใจลงเรี่ยวลงแรงทุ่มเท ที่สุดคือเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในธรรมกิจแห่งพุทธา มีเมตตาธรรมคัดเลือกปราชญ์เมธีสำเร็จผล ที่สุดคือวีระอาจหาญกล้า ถนอมรักชีวิต ที่สุดคือคุณค่าอันสูงส่ง สู่โลกมหาเอกภาพ ที่สุดคืออุดมการณ์ปณิธาน ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่หนึ่ง ยิ่งบำเพ็ญชีวิตยิ่งผาสุกราบรื่น ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่สอง เผยแผ่ธรรมสู่เวไนยได้รุ่งเรืองกว้างไพศาล ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่สาม ฉุดช่วยชาวโลกเมตตารักสามัคคี ศิษย์ตั้งมั่นเจริญปณิธานข้อที่สี่ จงรักชาติถนอมรักเบญจธัญชาติอย่างสมบูรณ์ ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่ห้า กอบความดีห่างจากการแก่งแย่งกดขี่ข่มเหง ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่หก รักษาพุทธระเบียบบำเพ็ญตนให้งามสง่า ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่เจ็ด ครอบครัวปองดองอยู่พร้อมหน้า ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่แปด ชะล้างกิเลสเวรกรรมก่อนอื่น อุปสรรคโรคภัยจึงบางเบา ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่เก้า นำพาผู้ร่วมบำเพ็ญปฏิบัติธรรมอย่างสุดกำลัง ศิษย์ตั้งมั่นจิตเจริญปณิธานข้อที่สิบ บรรลุอริยมรรคร่วมกันในการข้างหน้า เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย โลกยุ่งเหยิงถึงเพียงนี้ เจ้าจะไม่ประสีประสาได้อย่างไร จะไม่แกร่งกล้าบำเพ็ญธรรมได้อย่างไร อาจารย์ติดตามเคียงบ่าไหล่ตลอดมา เฉกเช่นเงาที่ทอดยาวขึ้นตามตะวัน ศิษย์รักเอ๋ย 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 จิตเวไนยยิ่งตกต่ำ ดุจท้องฟ้าที่มืดมิด ดุจจักรวาลที่ไร้แสงสว่าง เจ้ายังจะสนุกเพลิดเพลินเสพสุข อีกถึงเพียงไหน จงพินิจชีวิตตนในชาตินี้ ลิ้มรสชาติของความขมหวานได้ชื่น บานหรือยัง เคยชินบ้างหรือยัง แต่เหตุใดชีวิตยังมิรู้จักพอประมาณ จงพินิจพิจารณาให้จงดี อยากพบแดนอันสงบสุขในชีวิตนี้ แต่ทว่าไม่ยอมปล่อยวาง หรือจะพบตนที่แท้จริง วันนี้ได้มีบุญสัมพันธ์ นับเป็นวาสนา ศิษย์ของอาจารย์พึงตระหนักให้ดี หลักธรรมที่สดับได้ชี้นำพาอะไร ให้แต่ชีวิตศิษย์รักบ้าง ได้ชี้นำไตรรัตน์อันประเสริฐสุด ขอย้อนส่องตน พินิจคัมภีร์แห่งจิต มิได้ค้นหาที่ภายนอก หรือเปลือกนอก หรือรูปลักษณ์ หรือวัตถุ แต่ค้นหาที่จิตของตน ว่ามันย้อนมองส่องตนเพียงใด ในชีวิตประจำวัน ต้องตั้งใจให้ดี ที่จะประพฤติทำความดี มิต้องกล่าวว่าจะทำมิได้ชนะ ขอเพียงรู้จักชนะจิตใจตน ยิ่งกว่าชนะผู้อื่น หรือสิ่งทั้งหลาย เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์เอ๋ย เจ้าจงบำเพ็ญตามปฏิปทาพระพุทธพระโพธิสัตว์ อาจารย์นั้นร่วมเดินข้ามพ้นทุกกาลฤดูกับศิษย์รัก ขอเจ้าจงตั้งมั่นตั้งใจ อาจารย์เชื่อมั่นว่าศิษย์ทุกคนเป็นอย่างพุทธะได้ไม่ยากเกิน คือพุทธะเดินดิน แผ่จิตเมตตา ภาวนาความสุขให้ทุกชีวิตได้ร่มเย็น อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ขอศิษย์รักนำพาธรรม และจิตศรัทธานี้ฉุดช่วย นั้นเป็นพอ กราบลา ฮ่าฮ่า พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา